สวัสดีค่ะ มินเองค่ะ วันนี้มินก็มีสินค้าตัวใหม่มาแรงนะคะ จะมารีวิวแล้วก็แนะนำทุกคนเลยค่ะ นี่ iCon Meal นะคะ mealreplacement ตัวใหม่ที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะลดน้ำหนักแล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้นะคะ ขั้นตอนการกินนะคะก็ง่ายมากๆเลยแค่ 4 ขั้นตอนเท่านั้น ฉีก เท เช็ค แล้วก็ดื่มได้ทันทีเลยนะคะ ง่ายๆทุกวันจะเช้าหรือจะเที่ยงหรือจะเย็นก็ทดแทนได้ สารอาหารครบ 5 หมู่ไปเลยนะคะ นี่แล้วก็มีแก้วสวยๆ สีเหลืองอันนี้ด้วยนะคะ ใน 1 กล่องนะคะมี 7 ซองนะคะ แล้วก็ใน 1 การดื่มนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 2 ซองด้วยกันนะคะ กับน้ำ 150 ml นะคะ ชุบ เท ว้าว แล้วก็ดื่มได้เลย อร่อยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบรสวานิลา แล้วก็มีความหอมหวานมากเลย คอเลสเตอรอล0นะคะ แล้วก็น้ำตาลน้อย อร่อยสุดๆเลย ต้องลอง ถ้าใครสนใจนะคะ หาซื้อได้ที่ partner ของ The Icon Group ทั่วประเทศเลยค่ะ ขายดีสุดๆเลยตอนนี้